สวัสดีจ้า พี่ๆ น้องๆทุกท่านนะคะ เราก็ดูไปแล้วเนาะการทำไส้กรอกเนาะไส้กรอกจากวุ้นข้าวใส่วุ้นเส้นกับตะไคร้นะคะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คืออบนะคะ อบสุกแล้วนะคะ ก็จะมีแหนมก็คือมีผักด้วยนะคะ มีผักแหนมแล้วก็มีแจ่วแซ่บโพดนะคะของเฮียเปียกเนาะก็จะข้าวเหนียวด้วยค่ะข้าวเหนียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูสิน่าอร่อยไหมคะ ข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะตอนนี้นะคะ โอเคมาดูกันสิ ข้างในจะเป็นยังไง อุ้ยร้อนนะคะ น่าอร่อยไหมคะ อุ๊บล่ะ นี่ค่ะหน้าตานะคะ กินได้จริงนะทำแล้วก็กินจริงๆนะคะไม่ได้ทำแบบเมคขึ้นมานะคะพี่ๆจ๋า <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวโคกสีขอทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า ไม่ยั่วไหมอร่อยไหมคะ โอเคบ๊ายบาย นี่ค่ะ ถ้ามีขิงเนาะขิงถ้ามีขิงด้วยก็จะสุดยอดเลยค่ะเนี่ย เกลี้ยงตับ หอมตะไคร้ค่ะอร่อย หมดนะคะ โอเคจ้าบ๊ายบายค่ะทุกท่านค่ะ อิ่มแล้วค่ะโคกสีอิ่มแล้วนะคะ <laughs> ก็เจอกันใหม่ค่ะ เหลืออีก2 ชิ้นอยู่โอเคค่ะบ๊ายบาย